โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่กันในเกมของ minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่ 12 กันแล้วนะโอเคคลิปนี้เราจะทำอะไรคลิปนี้ก็จะมาทำฟาร์ม อันนี้ต่อนะ <laughs> จากครั้งที่แล้วซึ่งแบบผมทำในคลิปเดียวไม่ทันจริงๆก่อนที่จะดูคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะกดทีไม่เสร็จตังโอเคเราไปดูคลิปกันเลย โอเคจาก part ที่แล้วนะเรามาแก้อะไรเล็กน้อยดีกว่าซึ่งผมขอย้ายนี่กลับขึ้นไปที่เดิมก่อนนะ ผมขอ เดี๋ยวก็บล็อกอันไหนว่างว่างเกือบทุกอันเลยนะผมขอเอาอุปกรณ์อะไรที่มันจำเป็นขึ้นไปโอเคประมาณนี้เอาของอะไรที่มันเป็นประโยชน์ขึ้นไปนะจะได้ไม่ต้อง มาแบบ วิ่งยึกยักนะ จากคลิปที่แล้วนะผมก็ทำการไปดีไซน์ในครีเอทีฟมาแล้วนะก็เดี๋ยวผมต้องทำการเคลียร์ตรงนี้เล็กน้อยนะผมก็จะเริ่มจากการที่ผมจะปรับเป็น peaceful ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อเดี๋ยวมันเกิดนะผมยังไม่อยากให้มันเกิดตอนนี้เริ่มทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เล็กน้อยนะก็ ผมจะขุดตรงนี้ไว้ก่อนน้ำตรงนี้ขุดทิ้งเลยนะตรงนี้ขุดแล้วก็ ตรงนี้ก็ขุดโอเคเราจะเหลือแค่4ช่องตรงนี้แล้วก็ ปัก ไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำเป็นแบบ อัตโนมัติของจริงนะคือแค่เรายืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยโอเคนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะผมขอเคลียร์ไอ้ตรงพื้นที่นี้ก่อนเลยแล้วกันโอเคเราก็จะได้อะไรประมาณนี้นะก็จะโล่งๆหน่อยแล้วก็ปักไฟได้นะไอ้พวกนี้แถวนี้ปักไฟได้อะไรแบบนี้ก็ปุ๊เก็บเลยแล้วกันเนาะปุ๊เก็บดิโอเค ผมอยากได้ไอ้นี่ไอ้นี่ผมอยู่ไหน ผมต้องการ scaffolding โอเคซึ่ง นี่นะเห็นไหม ถ้าดูจากระยะนี้นะเราก็เว้นไว้สองบล็อกนะ1 2แล้วก็จะวางไอ้ตรงช่องนี้ แต่เป็นครึ่งล่างนะอะไรวะเนี่ยนี่ผมจะวางอะไรวะนี้ตรงนี้นิดนึงโอเคแล้วก็ตรงเนี้ยผมก็จะวางตรงนี้1 2 3 4เลยแล้วกันตรงนี้ผมก็จะวางบล็อกปิดอย่างนี้หน่อยนะอะไรวะนี้ตรงนี้ก็ใช้เป็นปุ่มกดก็ได้เพราะตอนแรกใช่ปะเราทำการให้มันตกลงไปใน4ช่องแต่เราจะทำให้มันเหลือแค่ช่องเดียวผมจะ วางน้ำตรงนี้นะโอเคผมก็วางของไว้ตรงนี้ก่อนผมก็จะทำเป็นอะไรวันนี้มาก่อนนะ ของค้าเปิ๊บของค้าผมจะไว้ไหนดีไว้นี่แล้วนะไม่เอาอะไม่อยากขุดนี่แล้วกันแล้วก็เราต้องการกิ่งไม้นะแล้วก็นี่ก็คือประตูรั้วนะโอเคแล้วก็ถังน้ำ1ถังทำการวางอย่างนี้นะก็แปะ อะไรประมาณนี้ตรงนี้แปะไฟได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ต้องการ trapdoor นะ trapdoor ผมไม่มีก็ craft เอาเลยนะ ก็ตัว craft ออกมานะแล้วก็วาง trapdoor ก็ครับอย่างนี้ผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะ6อัน ผมจะแปะด้านนี้ กับด้านนี้ แล้วก็เปิดไว้มันตกมาใช่ป่ะมันก็จะปุ๊บไหลลงไปนี่โอเคส่วนชั้นนี้เสร็จแล้วนะ ไม่มีอะไรเยอะ sugar block ยังไม่ขุดส่วนชั้นต่อไปนะผมก็จะปูพื้นเหมือนเดิมเลยแต่ชั้นนี้ผมอาจจะทำแปลกๆเล็กน้อยนะ โอเค stone cutter ผมอยู่ไหน ย้าย ให้มันเปิดจากด้านข้างโอเค stone cutter อ้าวหายไปไหนอะ อ๋อนี่ก็จะวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะผมจะค้าเป็นบันไดนี้แล้วกันนะแล้วผมก็ต้องการ slab ไม่เหลือเลยโอเคเหลือเนี่ยผมจะวางชั้นนี้นะนี่ ชั้นเดียวกับไม้ช่องนี้นะแต่ผมจะไม่วางบล็อกเต็มนะจะวางเป็น slab ครึ่งล่างแต่อะไรแบบนี้ เอ้ยหรือสูงกว่านี้ดี สูงกว่านี้แล้วกันเนาะ รักตรงนี้เฮ้ยไม่เอาอ่ะผมว่าสูงไปตรงเนี้ยปึ๊บแล้วก็วางบล็อกเต็มข้างล่างนี่ วางอะไรแบบนี้นะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอะไรแบบนี้ ขึ้นลงแค่ ตรงนี้ผมก็จะปูเป็นอย่างนี้ก่อนอันนี้ปูผิดโอเคนี่อะไรแบบนี้ก็ขึ้นลงตรงนี้ผมก็จะทำเป็นปูไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ในสุดท้ายเดี๋ยวผมจะต้องขุดตรงนี้อยู่ดิแต่ปูเพื่อความสะดวกสบายนะโอเคเรามาดูตรงนี้ต่อตรงนี้ผมทำให้มันนี่ อันนี้คือรูที่มันจะหล่นลงมาใช่ป่ะผมก็จะทำเป็นผมมีบล็อกกระจกไหมกระจกผมไม่มีเลยตามจริงเราไม่ต้องใช้กระจกก็ได้ใช้เป็นหินก็ได้โอเคไม่เป็นไร1 2 3อะไรแบบนี้แล้วตรงเนี้ยผมจะขุดตรงนี้ผมจะวางเป็น piston ผมอยู่ไหน piston ไม่มีเลยอ่ะ piston ครับยังไง piston ครับโดยการใช้ stone นี่นะแล้วก็ redstone กล่องครับแล้วก็เหล็กด้วยใช่ป่ะล่ะ แต่ผมไม่มีเหล็ก หรือเปล่า เหล็กด้วยเหล็กอยู่นะเหล็กมีโอเค piston ครับมา1ก็จะแปะในลักษณะนี้ อ๋อเกินช่องนี้นะโอเค ตรงนี้เดี๋ยวค่อยวางก็ได้นี่อะไรลักษณะนี้จริงผมขาดอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะว่าผม craft หีบโอเคผมว่าผมกลับบ้านไปเอาของเพิ่มดีกว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะเดี๋ยวผมตัดคลิปให้เลยแล้วกันโอเคเราก็กลับมาอีกครั้งนะหลังจากที่ผมไปเตรียมของเสร็จ เรียบร้อยนะซึ่งผมใช้เวลาเตรียมนานมากเลยเป็นชั่วโมงเลยโอ้โห ก็ได้ประมาณ4 sugar block นะที่เพิ่มขึ้นมาโอเคเราเริ่มจากการผมจะเอาใช้เป็นบล็อก กระจกแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้ผมเอาบล็อกกระจกมาแล้วในการวางอะไรแบบนี้นะ เปิบแล้วผมขอย้ายเปลี่ยนนี้ขึ้นไปบนแล้วกัน น่าจะเป็นสี อันนี้ผมน่าจะเปิดไว้สุดแล้วผมก็ได้เตรียมบล็อกอันนี้มาโอเคผมจะใช้บล็อกอันนี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ทำการวางไว้ข้างล่างนี้นะ ก็กระจกปิดตรงนี้เราก็ทำการแล้วแหละผมหายไปไหนโอเคผมขอทำการปูพื้นให้ตรงนี้ให้มันเป็นบล็อกเต็มก่อนแล้วกันผมก็จะขุดอันนี้ออกไปก่อนแล้วกัน เปิบก็ อะไรวะนี้ปะ ตรงนี้นะผมก็จะทำเป็นวงจรนะผมก็จะเอาบล็อก orange นี่มาแล้วกันเนาะ เปิบ นี่นะผมจะวางในลักษณะแบบนี้แล้วก็ใช้เป็น redstone redstone torch redstone torch แล้วก็ อะไรประมาณนี้ คันโยกแล้วก็ไอ้นี่ด้วยอะไรวะ redstone comparator ใช้ redstone มันใช้อะไรบ้างนะใช้ stone เรียบผมไม่ได้เตรียมมาเลยเพราะ มีที่นี่เยอะแล้วสัก5เลยโอเคลักษณะนี้ แปะคันโยกตรงนี้แปะนี่ แล้วก็ redstone นี่ comparator ตรงนี้เอ๊ะไม่ต้องใช้ จะเป็น redstone ปกติแล้วก็ redstone comparator ตรงนี้ ในลักษณะนี้แล้วก็ สิ่งที่หายากที่สุดนะก็หมายถึง หายากที่สุดในฟาร์มนี้ก็จะเป็น นี่นะ trident ผมมี2อันตั้งแต่แรกแล้วนะ ก็นี่นะผมไปตี mending มา อะไรประมาณนี้แล้วก็โยนเข้าไปตรงนี้นะ เปิบแล้วก็กระจกปิดก็ออกได้เลยโอเคลักษณะแบบนี้แล้วก็ ตรงเนี้ยก็วาง redstone ได้ทำงานนี้ก็ปิดไปโอเค ตรงนี้ก็อย่าไปยืนใกล้มันนะเดี๋ยว trident เข้าตัวนะไม่ก็แล้วก็ทำการอย่างนี้เลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะเราจะได้เดินเข้าไปเก็บไม่ได้โอเคตรงนี้นะผมก็จะทำเป็น Minecraft with Hopper นะ ผมมีหีบไหมหีบเห็นแล้วไม่มีงั้น craft นะบอกก่อนโอเคมีหีบเหลืออยู่อันนึงผมใช้ไม้ประมาณนี้แล้วกันแผงหนึ่งครับโอเคได้8หีบแล้วก็ ทำเป็น hopper อ้าวแล้ว minecraft ผมหายไปไหนวะอยู่นี่โอเค แล้วก็ทำเป็น Minecraft with Hopper แล้วก็ทำเป็น hopper ด้วยผมจะทำ2อันแล้วกัน hopper เนาะโอเคแล้วก็ระวังอย่างนี้นะ แล้วก็ ไม่ตรงนี้ใช่ปะ เราขุดไปอย่างนี้ก่อนปึ๊บ โอเคเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะวางเป็น hopper ใช่ปะล่ะปึ๊บ ตรงนี้ผมก็จะวางเป็น นี่แบบไหนดี แบบนี้ดีกว่า เปิบเปิบ เปิบ แล้วก็ เปิบเปิบเปิบอะไรวะนี้ตรงนี้ก็วางเป็น รางรถไฟนะครับ with hopper แล้วก็ slab กันมันเคลื่อนกันมันเคลื่อนที่ตรงนี้ก็ขุดได้เลยซึ่งผมแล้วแต่คนจะขุดหรือไม่ขุดก็ได้ซึ่งผมขุดแล้วกันตรงนี้คือเสร็จแล้วฟาร์ม ของตรงนี้ คือ done เรียบร้อย <laughs> แล้วก็ไปย้ายฐานทัพเคลียร์ในหีบนี้ เอาอะไรไปไหม redstone ไม้ oh my god ผมเอา shulker box มาวางก่อนผมต้องการ อันนี้นี้ นี้ประมาณนี้ก็ยัดใส่หีบได้ปะอะไรก็ยัดไปก่อน โอเคยังเหลืออยู่แปลว่าเรา ลองหยิบไปหมดเลยแล้วกันเดี๋ยวดิจะหายัด เต็มได้หรือเปล่าได้อยู่โอเค ก็ปนหีบไปด้วยแล้วกันโอเคตรงนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการข้างบนต่อทีนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ ผมขุดนี้ออกดีกว่านี่ผมทำเป็นลักษณะทางเดินเดี่ยวแล้วกันไปเดินดูเฉยๆอันนี้ก็เหมือนกันนะไปเดินดูเฉยๆไม่มีอะไรโอเคเราขึ้นมาดูข้างบนต่อข้างบนตรงนี้นะ ถามว่าเสร็จแล้วหรือยัง ตรงนี้ก็ มันก็ถือว่าเสร็จแล้วอะเราเอาบล็อกคอนกรีตมาปิดเลยก็ได้นะแล้วก็ขุดตรงกลางนะเปิบนี่ผมจะขุดในลักษณะแบบนี้แล้วก็ ขุดไม้ออกเลยอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ผมจะขุดเพราะผมอยากเห็น ง่ายๆถ้าผมจะใช้เป็นกระจกสีส้มแล้วกันเพื่อ ไว้ดู แล้วก็เนี่ยให้เราต่อบล็อกตรงนี้ขึ้นไปนะ 21 21 ครั้ง 21 บล็อก ก็คือต่อขึ้นไป 21 บล็อกอะถ้าท่านผู้ชมไม่มี scaffolding เธอไอ ถ้าท่านผู้ชมไม่มี scaffolding ใช่ปะท่านผู้ชมก็ดูไอ้ตรง x y z นะ ก็ y ใช่ปะแล้วก็บวกไป 20 นั่นแหละก็จะ21 21 ผมพูดผิด โอเค 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 อะไรวะนี่ นี่คือเสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย และอีกจุดหนึ่งที่มันยากนะสำหรับความนี้ก็คือการย้าย NPC เว้ย <laughs> การย้าย NPC มาอยู่ตรงที่ที่เราต้องการก็คือข้างบนเนี่ยแหละแปะไปอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ พอเราขึ้นมา 21 เลยใช่ป่ะ แล้วให้เราต่อขึ้นไปอีก 5 1 2 3 4 5 ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะไปทำเตียงก็คือ 1 2 3 4 5 6 7ต่อ 7 ใช่ป่ะ แล้วก็ขึ้น 1 ก็กระจกแบบนี้นะ ผมนี่ก่อนดีกว่า ลงมาตรงนี้ก็ขออนุญาตปูพื้นที่เพิ่ม เพื่อผมจะได้วาง shulker box ทั้งหมด อุ้ย พอดีเลยวะเนี่ย โอเค ถึงจะปักไฟไว้ก่อนกันนั้น โอเค แต่ตอนนี้แป๊บนึงนะผมลงไปเอาเตียงก่อน มันต้องใช้เตียง โอเค ก็ทุบเตียงอันนี้เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ใช้เป็นใบไม้ด้วยนะ ซึ่งผมก็ ไปตัดมาอยู่อ้าวไปไหนวะอ้าวโอเค ยังมีอยู่ประมาณนึง แล้วก็กระจกใช่ป่ะ เราวางอย่างนี้เสร็จแล้ว ให้เราทำการขุดอันนี้ออกนะเอ้ยยังก็ต่อขึ้นมา อีกระดับหนึ่งนะ แล้วก็วางเป็นใบไม้แบบนี้เปิ๊บเปิ๊บอะไรแบบนี้นะ ตรงนี้ขุด วางเป็น slab เตียง นี่อะไรมานี้ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นก็ตามความออกแบบเลยว่าจะย้ายชาวบ้านมายังไงนะ ซึ่งในรอบนี้ผมขอเป็น ใช้ประตู portal เอาแล้วกันเนาะ เพราะมันน่าจะง่ายกว่า ถ้า <laughs> ผมเอารางรถไฟมาโอ้ผมว่าผมไม่น่ารอดโอเค ผมก็ทำการอุดพื้นที่อะไรแบบนี้ก่อนนะ กลัว NPC มันออกมาจากประตูแล้วมันก็จะไปเดินอะไรมั่วซั่ว1 2 3ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็1 2 3อะไรประมาณนี้นะ ก็จะอุดอะไรใน ลักษณะแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่โอเค อะไรวะนี้ นี่คือทางเข้าทางออกของชาวบ้านที่ผมจะใช้ในการย้าย ก็ผมยังไม่ย้ายแล้วกันเราไปสร้างอย่างเราไปต่อ ตรงนี้ผมก็จะต่อไป ตรงนี้ผมก็จะต่อไป1บล็อกปึ๊บก็จะวางเป็นกระจกปึ๊บต่อ1บล็อกกระจก แล้วก็แบบนี้ ขุดออกอะไรวะนี้ นี้ผมก็จะต่อขึ้นอีก1ช่อง แล้วก็วางเป็นบล็อกนี่นะ ผมใช้รอบนี้ผมจะใช้เป็นบล็อก อันนี้นะ andesite ก็แล้วก็ต่อขึ้นเลยเปิบเปิบเปิบอะไรวะนี้ แล้วนี้ก็ต่อเพิ่มไป1เนี่ยดูประมาณนี้ อันนี้ต่อเพิ่มขึ้นนี่อะไรวะเนี่ยผมทำเป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วกัน แล้วก็ผมเพิ่มตรงนี้หน่อยให้มันสูงสูงขึ้นอะไรวะนี้ ผมจะได้ขึ้นอีกรอบหนึ่งสบายๆนะ แล้วทำการใช้เป็นน้ำเหรอ น้ำผมทำไงดีวะ น้ำเดี๋ยวผมขอ ทำมันตรงนี้เพิ่มนิดนึงดีกว่า เป็นจุดน้ำ infinity นะทำไว้ข้างบนก่อน อะไรวะนี้ โอเค แล้วก็ผมก็จะวางปุ่มไว้ตรงนี้ กันน้ำนะ โอเค แล้วก็ต่อขึ้นไป2ชั้น 1 2ไม่3ชั้นนะ พูดผิดอะไรวะนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ1 2 3 4อย่างเงี้ยนะแล้วให้ท่านผู้ชมทำการต่อยื่นผมใช้เป็นบล็อก stone แหละเนาะ เพราะมีเยอะสุดเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น stone brick แล้วกันเนาะถ้าทำด้วย stone brick ได้อยู่ ไหนว่า stone cutter โอเคอยู่นี่ก็ใส่ให้มันเป็น stone brick stone หิน โอเคแล้วก็ต้องใช้เป็นอะไรวะต้องใช้เป็นไอ้นี่จำนวนมากเลยอะไหนวะของเขาผมหายอีกแกโอเคอยู่นี่แทนที่จะเอาออกมาวางให้หมด ก็ขอตักน้ำอีก หนึ่งครั้ง ต้องการประตูรั้วไม้นะก็คราฟกิ่งไม้มาประตูรั้วไม้ทำการอย่างนี้นะเปิด32อันพอหรือเปล่าผมขอทำอีกแล้วกัน อีก32เปิดเป็น64เลยผมว่าผมน่าจะมี อีกไอประตูรั้วไม้เนี่ยมีอีก ประมาณนี้เลยไม่รู้พอหรือเปล่า มาดิ เขาเรียกว่ากันไว้เพราะผมขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงมาทำการขึ้นมาข้างบนต่อเปิดอะไรวะนี้ ทำการต่อขึ้นไป ตรงอยู่ตรงกลางใช่ป่ะ1 2 2ใช่ป่ะล่ะแล้วก็3 1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3ผมก็ทำการขุดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นทางขึ้นทางลงแล้วก็ปูพื้นเลยนะในระยะนี้โอเคเราก็ได้อะไรประมาณนี้นะ ก็หลังจากนั้นเราก็ทำการ อยู่ด้านไหนก็ได้ต้องด้านหนึ่งเราวาง แบบนี้นะ ยื่นไปแล้วก็วางเป็นประตูรั้วไม้ขุดข้างล่างทิ้ง ปึ้ง แล้วก็ แปะเลยนะ ไม่ต้องสนใจนะว่าประตูมันจะหันด้านไหนมันจะหันด้านไหนก็เรื่องของมัน เพราะยังไงมันก็มีค่าเท่ากันเพราะเราต้องเปิดประตูไงโอเคแต่อันนี้บังเอิญแม่งตรงกันหมดเลยโอเคอะไรวะนี้ ทำการเปิดนะไอ้ตรงมุมขุดออกเลย แล้วแต่คนนะว่าจะ มันไม่จำเป็นต้องขุดก็ได้เดี๋ยวผมขุดแล้วกันโอเค พอเราเปิดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมล่ะเราก็จะทำจุดค่า อย่าลืมอันหนึ่งนะ ผมขอลงมานี่ก่อน เราต้องวางน้ำตรงนี้ด้วยนะเปิบเปิบเปิบแล้วก็ต่อขึ้นมาบล็อกหนึ่งทั้งสี่ด้านเลยนะ เราจะวางน้ำใช้ในการวางน้ำนะก็ไปเอาน้ำผม ขอค้าเป็นถังเลยนะ ถังสี่ถังเลยแล้วกัน เพราะผมที่จะเดินขึ้นเดินลงเคมีเพิ่ม1 2 3โอเคแล้วก็ใช้เป็นลาวาด้วยนะเฮ้ยอย่าเพิ่งวางเพราะน้ำมันยังไหลลงไปข้างล่างอยู่ เราต้องวางนี่ก่อนผมลืมแล้วก็ต่อขึ้นมา1 2ขึ้นขึ้น1 2ขึ้นขึ้นนะโอเคแล้วก็แปะนี่ ประตูรั้วอะไรแบบนี้ขุดบล็อกเปิดประตู วางบล็อกข้างล่างเป็นประตูรั้ว วางประตูรั้วแบบนี้ อะไรแบบนี้แล้วก็เปิดให้หมดเปิดข้างในด้วยโอเคแล้วก็ขุดออกได้เลย แล้วก็วางเป็นลาวาข้างในเล็งดีๆนะโอเคประมาณนี้แล้วก็วางน้ำ2 3 4อะไรแบบนี้น้ำมันก็จะไม่ไหลลงไปแล้วนะ แล้วก็ขุดตรงนี้ด้วย เมื่อกี้ที่มันไฟไหม้นะเพราะเรายังไม่ได้วางน้ำเราต้องรีบมาวางน้ำทั้งสี่มุมแล้วท่านผู้ชมก็วางเป็นลาวาทีหลังก็ได้โอเคแล้วแต่ความสะดวกสบายส่วนข้างบนนี้นะ ก็คือน่าจะเสร็จไปที่เรียบร้อย ผมทำการอะไรวะนี้ แล้วก็ ลงมาขุดทิ้งโอเค เราก็น่าจะเสร็จ แล้วนี่อันนี้คือจุดฆ่าคือเราเสร็จไปที่เรียบร้อยไม่ใช่ดิไม่ใช่จุดฆ่าจุด spawn ของมันโอเค พูดผิดโอเคในที่นี้ผมขอเปลี่ยนอะไรตรงนี้ Holy shit โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยแกะในที่นี้ผมขอเปลี่ยนอะไรตรงนี้ก่อนแล้วกันให้เป็นลักษณะของกระจกโอเคงั้นเราแก้ตรงนี้ใหม่นะก็ อุดน้ำก่อนได้ไหมโอเคน่าจะได้ผมจะทำยังไงดี ผมไม่รู้นะทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ถึงไฟมันไหม้นะก็เราควรทำยังไงดีนะใช้ป้ายมันจะไหม้ปะป้ายไหม้ปะขอลองดูแล้วกันซึ่งตอนที่ผมไปสร้างใน creative นะ ไอ้ฟาร์มเนี่ย มันปกตินะ ไม่มีอะไรไหม้เลยโอเคช่างมันแล้วกันแล้วก็แก้โดนโซลคลิปนี้อาจจะยาวมากเลยนะยาวสำหรับผมอะไอ้ที่ผมอัดอะ ป้ายกับประตูรั้วผมก็อาจจะทำเป็นประตูรั้วตรงนี้ประตูรั้วตรงนี้ ประตูรั้วช่องนี้วางบล็อก แล้วก็ไม่ได้ดิเราต้องใช้ป้ายเยอะกว่านี้ผมกลัวมันจะไหม้อะผมแก้ยังไงดีวะไหม้หมดเลยโอเคผมได้ทำการเป็นรูปร่างลักษณะนี้ไม่รู้จะไหม้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะไหม้หรือเปล่าก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะ trapdoor เหมือนจะไหม้เอ๊ะหรือเปล่า ผมลองขุดไอ้บล็อกข้างล่างนี้ออกก่อน เมื่อกี้ไฟมันติดจากบล็อกหินตามจริงบล็อกหินข้างล่างนั้นไม่ควรมีนะโอเคผมจะวางอุดไว้เฉยเหมือนจะใช้ได้แล้วหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะโอเคเราปล่อยไว้ก่อนแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันระหว่างรอมันว่ามันจะไหม้หรือเปล่าถึงจะขุดได้เลยโอเคเราจะมาทำส่วนของจุดค่านะก็จะต่อจากท่อตรงนี้ก็ใช้เป็นกระจกนะ hopper ไม่ใช่ดิไออะไรวะ piston อยู่ไหนวะอ๋อผมน่าจะยังไม่ได้ครับโอเคเอาหินออกมานะ มันใช้หินไม้เหล็ก redstone แล้วก็เหล็กเอาผมเอานี่เก็บไปดิ ล็อก piston หนึ่งอันแล้วก็แปะแบบนี้กระจก เปิบ เปิบ เปิบแล้วก็มันจะเป็นบล็อก andesite เหมือนเดิมเปิบอะไรวะนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราต้อง ขึ้นไปปา trident ตรงนี้โอเคเราขุดกระจกตรงนี้ออกก่อนปา trident ปุ๊บแล้วก็แปะกระจกกลับโอเคแล้วก็วงจร ใช้บล็อกคอนกรีตสีแดงแล้วกันก็แปะนี่แปะนี่ขยายพื้นที่นิดนึง stone โอเค stone ปกติไม่มีวางนี่ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เปิบเปิบ ลักษณะแบบนี้ ผมจะทำแบบเดียวกับข้างล่างนะก็ นี่นี่นี่อะไรแบบนี้ก็จะใช้เป็น redstone torch แล้วก็คันโยกแล้วก็ redstone repeater redstone repeater ผมอยู่ ไหนอยู่นี่มาอันเดียวแปะประมาณนี้ วงจรมันก็จะทำงานนะแต่ผม เนี่ยเห็นปะ ก็จะทุบตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่ redstone ทีหลังผมก็จะทำเปิ๊บเปิ๊บตรงนี้ผมต้องวางเป็นหีบปะล่ะใช่ปะไม่รู้ ผมต้องวางเป็นกล่องครับเอาเลยแล้วกันขี้เกียจหาเอาเป็นสัก68กล่องใช้ประมาณนี้ปะ2 minecraft with hopper แล้วก็ อีก ไม่ โอเคแล้วอันหนึ่งอะไรวะนี้แล้วก็รางรถไฟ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 อยู่นี่วางนี้ก็วางใช่ปะไม่ใช่ดิ ตกชิบหายต้องเป็นอย่างนี้ปะแล้วก็ hopper รางรถไฟ อุ้ยโอเคไหนก็ลงมากล่องผมอยู่นี่อุ้ยโอเคแล้วก็ขยายมานี่ก่อนแป๊บนึงผมก็จะวางเป็นในลักษณะแบบนี้เพื่อมันคือจุดไอ้นี่อะไรวะมันอยู่ตรงเนี้ยผมวางยังไงดีวางเป็นนี่แล้วกันนะโอเคได้อยู่เป็นไอ้จุดกันรถไฟมันขยับเขยื้อนนะโอเค ก็วาง minecraft hopper เปิบวางกัน แปะตรงนี้ด้วยกันเพื่อความเท่ตรงนี้ขุดออกไปก่อนเคลียร์พื้นที่โคตรจะแคบโอเคระวังหีบเสริมข้างล่างนี้นะแล้วก็วางมา hopper อะไรแบบนี้ทุลักทุเลหน่อยแล้วก็ trident นะนี่ขุดทิ้งได้แล้วก็ลอง redstone ใส่อย่างนี้นี่ใช้ได้ผลก็ปิดอะไรประมาณนี้ต่อไปคือใบไม้นะเรื่องใบไม้ก็ทำการตรงนี้ต้องวางด้วยใบไม้นะเพราะมันเกิดได้ <laughs> เพราะผมลองไปแล้ว แม่ง เกิดกันกระหน่ำ summer sale ตรงไหนที่เราคิดว่าเราจะใช้เป็นพื้นอุ๊ย oh my god ทำไมชอบตกโอเค ไอ้ตรงไหนที่เราจะทำเป็นพื้นยืนจริงๆนะแบบไปยืนหลักเลยก็นี่นะก็ทำการวางด้วยใบไม้ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นยืนหลักของผมที่เอาไว้ใช้จริง ก็อาจจะทำมันแค่นี้ก็พอละโอเคแล้วก็เหลือข้างบนตรงนั้น น้ำตรงนี้ไม่ได้ใช้อะอ๋อ <laughs> water lock เนี่ยว่าลืมไปโอเคแล้วก็ขุดทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้เหมือนกันตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ขุดไปเลยแล้วกันเนาะเนี่ยอะไรลักษณะแบบนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ต่อไปคือขั้นตอนการย้ายชาวบ้าน แล้วน่าจะเสร็จมาแล้วตรงนี้โอเคไม่น่ามีปัญหาแล้วมั้งใช่ปะเรื่องไฟโอเคปกติแล้วอันนี้ก็ปกติ ตายปุ๊บ hopper ดูดโอเคผมไม่อยากถึงไหนดีวะประมาณนี้แล้วกันก็อย่าไป อยู่ใกล้หรือไปเก็บ trident แล้วกันแต่ให้ชัวร์แปะไว้อย่างนี้ก็ได้ กันมือลั่นไปเก็บ trident นะเพราะขี้เกียจปลาใหม่โอเค เราไปเคลียร์เรื่องชาวบ้านกันดีกว่าเราจะทำไง ผมเตรียมไว้นี่ไป อุปกรณ์นะผมจะเตรียมอะไรไปดีเก็บของคร่าวๆไปก่อนแล้วกันผมต้องการเตรียม รางรถไฟ obsidian แล้วก็ รางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟบล็อก จำนวนหนึ่งเผื่อใช้รางเร็ว ผมเตรียมทองมาก็เยอะมัน craft ยังไง เหล็กออกมาไม้รางเร็ว มันใช้ redstone ด้วยนี่จำไม่ผิด ตัวนี่ทางนี่โอเคทำมาสัก12โอเคอะไรประมาณนี้กระจกผมเอามาเยอะเกินขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยโอเคก็น่าจะพอแหละเนาะ ก็นี่เป็นรางรถไฟโอเค รางรถไฟเลยเหรอรถไฟโอเค ประมาณนี้ปะ การย้ายมันต้องมีอะไรอีกอะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้โอเคแล้วก็ไฟแช็กใช่ obsidian ด้วย <laughs> ลืมไปเลยโอเค obsidian เปิดจุดผมจะจุดประตูตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ผมจะขึ้นยังไงดีวะอย่างนี้ก่อนก็ได้ผมจะจุดประตูนี้ไว้แต่ยังไม่เข้านะผมก็จะไปย้ายไป บินไปที่บ้านทำไมมันชอบไปใส่มือนู้นโอเคอันเดียวพอโอเคผมจะบินมาที่บ้านแล้วผมจะเข้าประตูนี้แล้วผมก็จะไปสร้างประตูอีกประตูหนึ่งที่มันอยู่ตรงนี้นะผมได้ขุดรูไว้ละผมต้อง ตรงนี้มันผมต้องเข้าไปถึงเท่าไหร่35ป่ะ35 15คือตรงนี้โอเคประมาณนี้นะแล้วก็ obsidian วางแล้วก็ลองเข้าเช็คเลยนะ ถ้าถูกมันจะต้องไปโผล่ข้างบนนู่นถูกต้องประมาณนี้โอเค ผมก็เข้ากลับไปที่เดิมแล้วผมก็จะทำการปิดทางชั่วคราว <laughs> แปะนี่ปักรางเร็วเปิบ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 ปักรางเร็วเปิบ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 ปักรางเร็วอะไรประมาณนี้ก็ขยายพื้นที่เล็กน้อย ผมจะเอา ชาวบ้านเข้าไปยังไงดี ก็นี่แล้วกันเนาะเปิบ แล้วก็ ทุบนี่ แล้วก็เปิบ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 ข้อนี้ สวย ก็ดันเข้าไปเลย แล้วก็ทุบนี่ ประตูกับ แตงเกลียว ก็เข้าไปเลย นี่ก็จะตอนมืดแล้วโอเค สวยงามเข้าไปนอนแล้วทำการขุดตรงนี้พอมันเข้าไปนอนนี่คือสิ่งที่ถูกต้องเวลากลางคืนนี่แหละที่ผมก็ต้องการพอดีเพราะชาวบ้านมันจะไม่ดื้อนะมันจะไปนอนเตียงแทนโอเคผมต้องรีบจัดการแล้ว เดี๋ยวนะโอ้โหเอาเยอะเหรอ เราขุดแบบนี้เลยนะนี่นะลักษณะแบบนี้โอเคเราก็จะไม่ไปกลัวละตรงนั้นผมก็จะทำการเปิบต่อขึ้นมาเคลียร์ ขึ้นมาเคลียร์อะไรผมไม่เอาอะไรมาเลยอุปกรณ์ของมันเต็มอะไรขนาดนี้วะไม่เข้าใจถังน้ำ อะไรอีกพวกประตูรั้วไม้ผมหายไปไหนหมดวะประตูรั้วไม้ผมหายไปไหนหมด จะบอกมันอ๋อนี่ตาบอดแล้วโอเคแล้วก็ป้ายกิ่งไม้แล้วก็เปิบเปิบผมจะแก้ตรงนี้ยังไงดีก่อนหน้านั้นไม่เห็นเป็นเลยอะ มันอยู่ตั้งนานเมื่อกี้ก็ออกจะอยู่ตั้งนานแก้ยังไงดี ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้อะ เป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วผมก็วาง ดูว่าในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ ตรงนี้วางได้ โอเค วางได้งั้นวางสโตนปกติแล้วกันนะ เปิบ ตรงกลางวางเป็นป้ายแล้วกัน แล้ว <laughs> เราวาง แล้วก็ วางรั้วไม้ตรงนี้อีก ช่องหนึ่ง ปึ๊บ ผมไม่รู้จะแก้ยังไง ต้องด้นสดไป เพราะผมทำตามครีเอทีฟตอนที่ผม ไปลองสร้าง แล้วมัน ยังมีอยู่ โอเค เริ่มไหม้ตั้งแต่วิแรก ยังไงดีอะ มันไหม้ตรงนั้น ถ้าผมใช้เป็นเปลี่ยนไอ้ตรงข้างๆนี้เป็นป้ายอะ ป้ายมันไหม้ลาวาได้หรือเปล่าเนี่ย เริ่มจะงงละ โอเควางเป็นป้ายแทนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ข้างล่างยังไม่ขุดแล้วกันนะ รอดู มันมีบล็อกอะไรอีกไหม ไอ้ที่มัน ไม่โดนลาวาแล้ว ไม่เป็นไรอะ แล้วก็แบบสามารถเดินทะลุได้อะ แบบเนี้ย เห็นไหม แบบเดินทะลุได้เลย มันมีบล็อกอะไรอีกไหม ถ้าเป็นในคอมนะผมนึกออกนะ บล็อกหนึ่ง ก็คือเป็นประตูรั้วไม้อย่างเงี้ยแหละ แต่มันเป็นไม้จากไอในนรกอะ แต่ ในมือถือมันทำไม่ได้นี่ เพราะไม้ในนรกของมือถือมันก็โดนเผาเหมือนกัน ในมือถือมันไม่สนว่าจะเป็นไม้จากในนรกหรือเปล่า แต่ในคอมมันจะไม่โดนเผา ถ้าเป็นไม้จากในนรก แต่อันนี้มือถือไง แล้วผมต้องคิดเอง ผมจะใช้เป็นอะไรวะที่มันเดินทะลุได้แบบอันเนี้ย แล้วก็ไว้กันลาวาได้ โอเค เราขุดข้างล่างเลยนะ อุ้ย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  อย่าเพิ่ง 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 โอเค โอ้ยน้ำตรงนี้มันไหลลงมา โอเค ผม ลืมอุด โอเค แล้วตรงไหนอีกอะ ตรงนี้ปะอ๋อ เมื่อกี้ ผมวางป้ายตรงพื้น แล้วผมก็ขุดพื้น ป้ายมันก็หลุดดิ โอเค ทำไงดีวะ นี่เหรอ แปะอย่างนี้ ประตูรั้วอย่างนี้ เช็คก่อน ถูกต้อง ไม่มีน้ำหล่นลงมา ก็ขึ้นไปก่อน แล้วก็แปะป้ายอย่างนี้ เพิ่ม ลาวาไม่หล่น โอ้โห น้ำ <laughs> ผมขุดไอ้นี่ออกไปเลย โอเค พุอยู่ไหนวะ โอเค อันหนึ่งผมขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวค่อย เนี่ยข้างล่างไอ้ตรงนั้นน่าต้องวางน้ำ ข้างล่างตรงนี้ เนี่ยมุมนี้ โอเค ดูดิ ประมาณเนี้ย จะเป็นไงวะ เอาไปเอาน้ำเลยแล้วกัน ไปแล้วนะ ไม่เผาจริงเหรอ ไปแล้วนะ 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 อึ๊บ อึ๊บ ไปนะ โอ <laughs> เค ไปก็ได้ โอเค ไม่เผาจริงเหรอ ปึ๊บ อะไรวะเนี่ย ไม่เผาก็อย่าเผานะ อย่าเห็นให้ อย่าให้เห็นเผา แล้วก็ โอเค แล้วก็จะมีของโดนดูดเข้ามาในนี้ใช่ไหมผมวางถูกใช่ไหมอันนึงผมขอเช็คก่อนโอเค เรียบร้อย วางถูกต้องเผงโอเคไหนไหนไหนเป็นไงละอ่ะ อีกสักรอบอีกสักรอบดูอีกสักรอบชัวร์ไหมชัวร์ไหมโอเคถ้าชัวร์งั้นขุดตรงนี้แล้วนะอันนี้ที่มันไม่โดนดูดเพราะมันยังอยู่บน hopper ไงเราต้อง กึกกักกึกกักให้มันหน่อยอะไรแบบนี้แล้วก็ขุดลงมาอะไรประมาณนี้ของใส่หีไปโอเคเราเคลียร์ตรงนี้เล็กน้อยผมอยากเปลี่ยนตรงเนี้ยผมกลัวมันไม่เกิดตรงเนี้ย ผมอยากเปลี่ยนตรงนี้ ผมจะลองปรับเป็น hard เพื่อดูว่ามันจะเกิดหรือเปล่าเกิดเอ้ยเกิดด้วยเกิดด้วยเห็นไหมตัวธงเกิดวิธีการทำงานนะเราเปิดคันโยกนี้แล้วก็แค่มายืน AFK ตรงนี้นะหลังจากนั้น มันได้ Bad Omen มันก็จะทำการ raid ให้เลยแบบอัตโนมัติถ้าอยากยืน AFK ใช่ปะเปิดคันโยกนั้นแล้วก็คันโยกนี้จบแต่ผม ค่อยเปิดดีกว่าเพราะมันยังไม่ raid ไง แล้วถ้าเรายืนอยู่ข้างบนใช่ปะแบบมันทำการ raid ให้เองอัตโนมัติผมลอง raid เลยแล้วกันเนาะไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ลาวาผมจะ bug ส้นตีนหรืออะไรผมบินดูแล้วกันเนาะมันเป็นไงนี่นะมันก็ทำการ raid อะไรวะนี่ผมลืมเปิดนี่แล้วก็เปิดไว้ด้วยนะมันจะทำการค่ายเราใช่ปะอะไรประมาณนี้ ผมจะยังไม่เปิดของให้ดูนะผมจะรอให้มันจบก่อนแล้วกันอุ้ยมันออกมาเกิดข้างนอกอ้าวเจอปัญหาแล้ว ทำไงดีอะ มันไม่ยอมลงมาด้วยอุ้ยเกือบตกลงไป ตรงนี้มันมีที่ว่างเยอะเกินไปเหรอ งั้นผมต่อนี่ได้ปะเนี่ยต่อขึ้นไปสุดแม่งเลยแล้วกัน มันจะได้ไม่มีจุดเกิดผมก็ทำให้มันแลดูดีขึ้นด้วยนะ ในการวางเป็น แบบช่องฟันปลาแล้วกันมันเกิดไอ้ตรงช่องว่างตรงนี้นะผมลองแก้ไปอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยลงไปจัดการมันกัน เรามาดูของดีกว่า นี่เป็นไงอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ถือว่านับดูดิได้ totem of undying มา4อัน ได้ Frost Walker 2กับ Emerald 32โอเคเรามาดูของจากข้างล่างบ้างดีกว่า ของที่ได้จากข้างล่างก็จะเป็นธง กับธนู ลูกธนู เนี่ยอะไรวะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือมันอยู่ตรงนี้กันก็มันก็ได้คล้ายๆกับข้างบนแต่มันจะไม่มี emerald มันจะได้เป็นพวกหน้าไม้ลูกธนู ธงอะไรวะนี่โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะก็คลิปนี้แบบผมบอกเลยว่า เต็มอิ่มอ่ะแบบก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะก็คลิปนี้ผมขอถึงสัก190แล้วกันโอเค <laughs> ไม่ถึงก็ใช่มาโอเคบายครับผม